เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> เหมือนเดิมครับ วันนี้ หลังจากที่เลิกงานก็ ทำกับข้าวกินนะครับ <coughs> วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินก็คือเป็นเมนูน้ำพริกกันนะครับ เป็นน้ำพริกที่ เพื่อน เพื่อนที่อยู่โคราช อยู่อำเภอพิมายนะครับ แล้วก็ เราเคยทำงานร่วมกันอยู่ประมาณ ห้าหก ปี แล้วเขาทำน้ำพริกโคราชมาให้ผมกิน แต่เขาบอกว่า เป็นรูปแบบที่บ้านเขาทำกินนะครับ อาจจะมีความแตกต่างจาก โคราชเขตอื่นๆบ้างนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมมาชอบมาก เพราะว่ารสชาติเขาจัดจ้าน ผมก็เลยทำกินอยู่บ่อยๆ แล้วก็ได้ดังใจ อ่ะทีนี้ครับเริ่มต้นที่ หอมกับกระเทียมมาไปคั่วก่อนนะครับ คั่วให้หอมเลย ถ้าไม่ส่วนประกอบก็คือพื้นฐานก็คือหอมกระเทียมมาคั่วแล้วก็ รากผักชี รากผักชีนี่ไม่ต้องคั่วนะครับ แต่ใส่ครกได้เลย อ่ะ เตรียมไว้ แล้วทีนี้ครับ ผมขอเวลา คั่ว หอมกับกระเทียมให้ได้ที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะ เอาละครับ ทีนี้พอคั่วหอมกับกระเทียมจะสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็คือเนี่ยครับ เอาเหลืองประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ก็คือใส่ครก หอมจุงเบย โอ้เสียงเครื่องบินดังมาก เอาละครับ พอล้างกระทะนิดนึงแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการ รวนหมูสับนะครับ น้ำพริกโคราชเอ่อน้ำพริกโคราชที่เพื่อนทำให้กินเนี่ย คือเป็นน้ำพริก เอ่อเหมือนน้ำพริกผัดหมูนะ น้ำพริก น้ำพริกหมูเอามาผัดอ่ะ อร่อยฮะ ชอบ รสชาติเข้มข้นดุดัน ตามสไตล์ของ <laughs> ความชอบของเราพอดีเลย อ่า ทีนี้ครับ เพื่อนบอกว่าถ้าเกิด <coughs> เอาหมูสับมาลวนก่อนอะแล้วเอาไปตำอะครับ มันจะให้ texture ที่ละเอียดกว่า ก็คือให้เนื้อที่ละเอียดแล้วก็เนียนหน่อยนะครับ ไม่ใช่เหมือนหมูสับไป ไปผัดเลยนะครับ อ่ะปล่อยเขา ทีนี้ขั้นตอนการตำ ตำตอนที่ร้อนๆนี่แหละครับตำง่าย <coughs> ทำกับข้าวไป ฟังเพลงสากลไป <laughs> หลังจากที่ผิดหวังกับตัวเลข <laughs> ใครจะไปรู้ว่าหวยจะออก หนึ่งสี่วันวาเลนไทน์ของเดือนกุมภาพันธ์ แล้วซื้อหนึ่งห้าล่ะเจ็บใจไหมอ่ะ อ่ารวนเข้าไปนะครับ รวนให้สุกเลย ทีนี้ผมขอเวลาโขลก เครื่องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เอาละครับ ทีนี้หลังจากที่ <coughs> ผมโขลกจน เครื่องเขาละเอียดได้ ดั่งใจแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาละเอียดมากก็ได้นะครับ คือ ตามแบบพอพอแหลกๆนะครับ แล้วก็ มันจะได้ <coughs> มีอะไรเคี้ยว แล้วก็ตักหมูเนี่ยครับใส่ลงไปในนี้ เครื่องกับหอมกระเทียมแล้วก็รากผักชีของเรา หมูที่เรารวนไว้เนี่ยครับ เมนู น้ำพริกโคราช น้ำพริกหมูโคราช ที่คนกำแพงเพชรเป็นคนลงมือ <laughs> สนุกละงานเนี้ย <laughs> แล้วก็ตำให้มันเข้ากันเนี่ยครับ โอ้โห ควันคลุ้งเชียว แต่ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าจะให้ใส่พริกป่นตอนนี้เลย ซึ่งผมทำมาหลายครั้งก็คือใส่ตอนนี้แหละ พริกป่นนะครับ จัดหนักตามความเผ็ดที่เราชอบ ผมจัดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สามครึ่งก่อน เพราะจริงๆอ่ะ เวลาเอาไปผัดนะครับ <coughs> พอเขาความเผ็ดเขาไม่ถึงอ่ะ เราสามารถเติมเติมได้นะครับ แหม่ เราออกจากงานไปขายส้มตำก่อนไหมเรา สนั่นนะ เอาละเรียบร้อย ผมว่าสีมันอ่อนไปหน่อยอะ ของผมขอจัดเต็มเลยละกัน อีก ประมาณ ประมาณช้อนเลย เรารู้ว่าเรากินเผ็ดขนาดไหน ความเผ็ดนี่ <coughs> เพิ่มรสเอาตาม ตามที่ตัวเอง ต้องการนั่นนะครับ อย่าไปตามผมทั้งหมดนะผมกินรสจัดเกิน <laughs> เอาละทีนี้คือถึงขั้นตอนการผัด ผัดน้ำพริกโคราชบ้านเอง เขาใช้คำว่าบ้านเองหรือบ้านเองนะ น่าจะใช้คำว่าบ้านเองมากกว่าเนาะ ดูสุภาพกว่า น้ำมัน หมูที่เราเจียวไว้จัดไป แล้วทีนี้ก็ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนอะไรมากมายนะครับแล้วก็ลงผัดได้เลย เยอะมากอ่ะ นี่ แล้วก็อย่าลืม ของอร่อย ก็คือ <laughs> ผมว่าทุกคนรู้แล้วล่ะน้ำล้างครก ก็คือผมว่าเมนูไหนที่มันต้องใช้ ใช้น้ำในการช่วยผัดอ่ะ ก็น้ำล้างครกนี่แหละครับช่วยข้าวผัด จะได้มันไม่สกปรกนี่ สะอาดจะตาย แล้วทีนี้ก็ผัดไปให้หอมเลยนะครับ อื้อหือ หอมมาก <coughs> เอาละครับแล้วก็เติมน้ำซุปของเรา ลงไป ที่เราลวก ที่เราลวนหมูไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครก <coughs> สุดยอดของความฉุน ได้ใจจริงๆเลย แล้วทีนี้ครับผมจะผัด ให้เขาจนน้ำเขาแห้งนิดหนึ่ง แล้วค่อยปรุงรส งั้นขอเวลาเบรกอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสามนาทีนะครับผม เอาละครับ พอเดือดแล้วนะครับ ทีนี้ครับถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วนะครับ พื้นฐานเลย สิ่งที่เพื่อนบอก พอแหมคว้าเร็วจัง เกลือนะครับ ต้องให้ความเค็มจากเกลือก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ซึ่งบอกว่า ถ้าไม่ใส่ ไม่แซ่บ ไม่ใส่ถือว่าผิด <laughs> ที่ไหนได้เราชอบ น้ำปลา ความเค็มเนี่ยให้ให้ให้ทั้งสองสิ่งเลยนะครับ ความเค็มจากเกลือแล้วก็ความเค็มบวกความหอมจากน้ำปลานะครับ ใช้น้ำปลาดีๆก็หอมดีฮะ แต่ที่บ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรนี่ใช้น้ำปลาตาหน่อไม้นะ กลับไปบ้านก็พ่อแม่ยังใช้อยู่เลยครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ นิดหนึ่ง โอเคพอ เพื่อนที่ชื่อ คุณธัญพรเนี่ยคุณเขาบอกว่าน้ำพริกสูตรเนี้ยของของที่พี่มายบ้านเขาที่เขาทำกินกัน ทั้งบ้านเลยนะ ก็คือเขาจะ ไม่มีความเปรี้ยว นะครับ แล้วก็ความหวาน จะนิดหน่อยเอง ของเขาสูตรเขาก็คือจะ เผ็ดเค็มแล้วก็นัว นัวความหอมของหอมกับกระเทียมที่เราคั่วไว้แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยหรือไม่ก็ผงชูรส ใครแพ้ไม่ต้องใส่นะครับ แต่รับรอง ถ้าคุณไปซื้อกินข้างนอกอะ แม่ค้าทุกคนอ่ะเขาใส่ให้คุณกินนั่น <laughs> ไม่ใส่ก็ขายไม่ได้อะสิ <coughs> ก็มันไม่อร่อยอะ ขอชิมนะครับ นั่น เหมือนทุกครั้งที่เคยผ่านมา แซ่บความเผ็ดถึง ความเค็ม ถึงความ หวาน ตามมาปลายลิ้น เมนูแบบนี้นี่ คือกินกับผักได้หลายชนิดมากๆนะครับ โอเคผมจะจบแล้วนะครับจะได้กินแล้วเพราะว่าทุกอย่างเป๊ะมาก ปิดไฟ ตบท้ายด้วย ที่คุณธัญพรก็ทำให้กิน หอมกับผักต้นหอมผักชี ซอย สีสัน หน้าตา อาจจะคล้ายกับน้ำพริกอ่องนะครับ แต่ทำง่ายกว่าแล้วก็ผมคิดว่ารสชาติจะ ดุดันกว่านิดหน่อย กินกับไข่ต้ม ปลาเกลือ ผักมากมาย เอาละครับ เดี๋ยว ผมจัดจานให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับ ทีนี้ครับ ถึงเวลาที่ผมจะต้องรับประทานข้าวแล้วว่า เพราะว่า น้ำพริกโคราชของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รสชาติได้ดั่งใจครับ รสชาติดุดัน ก็จะมี น้ำพริกหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ ปลากระดีวงนะครับ <laughs> ปลากระดีวงที่นี่สามวง ห้าสิบบาทนะครับ วงละยี่สิบบาทนะครับผม ทอดกรอบๆไม่ใช่ปลาสลิดวงนะครับผม แล้วก็ผักสด เป็นตะกร้าตะกร้าเลยฮะ ต้องกินกับผักชี นะครับ อร่อยมากจริงๆ งั้นเอาเป็นว่า วันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม น้ำพริกโคราช ที่ เพื่อนเขาบอกวิธีทำนะครับ แล้วก็แค่มาปรับแต่งให้มันตรงตรงใจเรา น้ำพริกโคราชที่คนกำแพงเพชรเป็นคนลงมือทำ <laughs> รับรองว่า แซ่บนัว <laughs> เอาเป็นว่านะครับ วันนี้นายแทนสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ